สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้หนูนาจะมาทำแกงจืดมะระ ทำยังไงให้มะระขมน้อย มาเริ่มทำกันเลยค่ะ หนูนาก็จะหั่นมะระก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ 1ลูกหนูนาก็จะหั่นได้อยู่ประมาณ 5-6 ชิ้นนะคะ จากนั้นเรามาคว้านไส้มะระออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนำมะระไปต้มน้ำเดือด ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ วิธีนี้จะช่วยทำให้มะระจืดลงค่ะ หรือว่าขมน้อยลงนั่นเอง ต้มไว้สัก 5 นาทีหรือนานกว่านี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมส่วนในการทำไส้ไว้ยัดมะระนะคะ นำหมูสับแล้วก็วุ้นเส้นหนูนาหั่นเป็นชิ้นๆไว้นะคะ ตามด้วยหอมซอย ปรุงรสด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดีนั่นเอง จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ เมื่อต้มมะระเสร็จแล้วให้นำออกจากหม้อ แล้วก็ไปล้างน้ำเพื่อให้ลดความขมลงอีกรอบนะคะ เมื่อมะระเย็นลงแล้ว เราก็จะมายัดไส้กันเลยนะคะ ยัดไส้ให้เต็มให้แน่นไปเลยนะคะทุกคน แบบนี้เลย เราก็จะทำแบบนี้วนไปทุกๆชิ้นนะคะ ยัดให้หมดทุกชิ้นเลยค่ะ แต่ถ้ายัดไส้มะระแน่นจนเกินไป ระหว่างที่เราต้มมะระอาจจะแตกได้นะคะ เอาเป็นพอดีพอดีพอค่ะ จากนั้นมาปรุงน้ำซุปฉบับง่ายๆของหนูนาเองค่ะ ใส่เกลือแล้วก็คนอร์ 1ก้อนต่อน้ำ1ลิตรนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสไปด้วยนะคะ หนูนาใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยแครอทค่ะ จากนั้นให้นำมะระที่ยัดไส้เสร็จแล้วใส่ลงไปด้วย อันนี้หมูสับที่ทำไส้ยัดมะระเหลือนะคะ ก็นำมาใส่ด้วยเลยค่ะ ตามด้วยผักกาดขาว ต้มจนกว่ามะระจะสุกนิ่มเปลี่ยนสีนะคะ จากนั้นใส่วุ้นเส้นลงไป ใกล้จะสุกแล้วเราก็โรยด้วยต้นหอมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงจืดมะระของหนูนา อร่อยจริงๆนะคะ ขมน้อย เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ